สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำเสนออีกหนึ่งเมนูแซ่บๆ ยอดฮิตค่ะพี่น้อง นั่นก็คือตำปูปลาร้าหรือว่าตำบักหุ่งปูปลาร้าเผ็ดสะเดิดแซ่บนัวนั่นเองค่ะ กินกับข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนนะคะ แล้วก็มีผักสลัดค่ะพี่น้อง เป็นผักสดนะคะ แล้วก็มีผักดองก็คือส้มผักกาดนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะพี่น้องที่กินยามใดก็แซ่บ กินยามใดก็บ่มีเบื่อเลยค่ะ อันนี้เป็นส้มผักกาดหรือว่าผักกาดดองนั่นเองนะคะ กินกับตำบักหุ่งเผ็ดๆ เนี่ย อุ้ย แซ่บคู่กันค่ะพี่น้อง เว้าไปน้ำลายไหลไปค่ะ มา มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินตำบักหุ่งแซ่บๆ กับส้มผักกับข้าวปุ้นนำกันค่ะ รับรองค่ะว่าแซ่บถูกใจแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูแซ่บๆ ค่ะ ถ้ามักคลิปนี้พิมพ์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทางช่องแหน่เด้อค่ะ มากินตำบักหุ่งแซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง